มีปัญหาขอบตาดำค่ะทุกคนใต้ตาดำ
ถ้าการฉีดใต้ตาอย่างเดียวมันจะไม่สวยนะคะ เนื่องจากน้องเนี่ยมีแก้มที่ไม่เท่ากันแล้วก็เริ่มมีหย่อนคล้อยนะคะ
อืม ซึ่งนัทบอกเลยว่าพอใจมากๆนะคะ แต่งหน้าง่ายขึ้น ถ่ายรูปง่ายขึ้น สวัสดีค่ะ นัทนะคะ นัททำอาชีพพริตตี้ เอ็ม ซี ค่ะ ตอนนี้นัทอยู่ที่ AIC Clinic ค่ะ นัทมีปัญหาขอบตาดำค่ะทุกคน ใต้ตาดำ เวลาที่ไม่ได้แต่งหน้านะคะ หน้าโทรมมากๆ เพื่อนๆทักว่าแบบไปทำอะไรมาทำไมโทรมจังเลยนะคะ ก็กังวลใจมากๆค่ะ แล้วก็มีพี่ที่รู้จักนะคะ แนะนำมาที่ AIC Clinic ค่ะ บอกว่าคุณหมอเนี่ยเก่งมากๆเลย สามารถแก้ปัญหาใต้ตาดำของนัทได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้คุณหมอจะแนะนำนัทว่าอะไรนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
นัทนะคะ วันนี้นัทมีปัญหาใต้ตาค่ะคุณหมอ
ค่ะ
ก็คือมันจะดำแล้วก็มีแบบมีร่องนิดนึง เวลาแบบไม่แต่งหน้าอะไรเงี้ย เพื่อนก็จะทักว่าแบบโทรมจังเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่รูปที่เมื่อสักครู่ถ่ายกันนะคะ ก็จากรูปเนี่ยเราจะเห็นว่ามีปัญหาใต้ตาจริงๆด้วย นอกจากปัญหาใต้ตาก็จะมีเรื่องแก้มทั้งสองข้างที่ไม่เท่ากัน
อืม
ซึ่งของน้องนัทนะคะ ถ้าการฉีดใต้ตาอย่างเดียวมันจะไม่สวยนะคะ เนื่องจากน้องเนี่ยมีแก้มที่ไม่เท่ากันแล้วก็เริ่มมีหย่อนคล้อยนะคะ
อืม
ปัญหานี้ก็เกิดจากการที่โครงใต้ผิวมันไม่เท่ากันนะคะ หมอก็จะใช้ฟิลเลอร์นะคะ เลือกเป็นฟิลเลอร์ชนิดโมเลกุลใหญ่ ฉีดลงไปที่เนื้อกระดูกบริเวณแก้มทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นฟิลเลอร์โมเลกุลเล็กฉีดบริเวณใต้ตาชิดขอบตา แก้ปัญหาใต้ตาโบของน้อง
อืม
ซึ่งจะใช้เป็นตัวเข็มปลายทู่
อืม
ก็จะปลอดภัยไม่มีอันตรายนะคะ ไม่มีเรื่องของ บวมแดงช้ำ
อ๋อเพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าแบบมีปัญหาในเรื่องของการแก้มไม่เท่ากันก็ทำให้ตาของเรามันดูโบดู ขอบตาชัดได้ใช่ไหมคะพอดีแบบนัดเหมือนนัดเห็นเพื่อนอะไปฉีดแค่ใต้ตาอย่างเดียวก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยธรรมชาติหรือดูแบบยังสวยไม่สุดเท่าไหร่
ใช่ เราต้องแก้ปัญหาให้ตรงจุดด้วยค่ะ
อืม
น้องนัทพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปแปะยาชาด้านบนแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวทำกันนะคะ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นัทจะมารีวิวหลังฉีดฟิลเลอร์ที่ AIC Clinic ครบ สอง อาทิตย์ค่ะ ซึ่งนัทต้องบอกกันเลยนะคะว่านัทมีปัญหาบริเวณใต้ตาค่ะ ลึกคล้ำแล้วก็โบนะคะทำให้ใบหน้าของเราดูโทรมดูมีอายุนะคะ พอนัทฉีดฟิลเลอร์กับคุณหมอเสร็จแล้วนะคะทำให้ใต้ตาของนัทดูเด้งดูป๊อปขึ้นมาเลยนะคะ กระดูกโหนกแก้มก็เท่ากันแล้วนะคะ ซึ่งนัทต้องบอกก่อนเลยว่าคุณหมอมือเบามากไม่เจ็บเลยนะคะ หลังฉีดเสร็จนะต้องบอกเลยว่าโอ้โหหน้าดูสดใสขึ้นมาเลยค่ะและนัทต้องบอกก่อนเลยนะว่าพวกรอยเข็มรอยช้ำนะคะ น้อยมากๆเลย แล้วก็อันนี้เป็นผลลัพธ์ สอง อาทิตย์ของนัทนะคะ ซึ่งนัทบอกเลยว่าพอใจมากๆนะคะ แต่งหน้าง่ายขึ้นถ่ายรูปง่ายขึ้น ใครที่มีปัญหาเหมือนนัทนะ หรือว่าเป็นบริเวณอื่นก็ได้นะคะ ใต้ตาร่องแก้มปากต่างๆนะคะ ก็ลองมา consult ลองมาปรึกษาก่อนได้ปรึกษาฟรีด้วยนะคะที่ AIC Clinic สำหรับนัทนะคะ สอง อาทิตย์ ได้ขนาดนี้ก็คือดีใจมากๆเลยนะคะยังไงนะขอบคุณ AIC มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนัทจะให้ดูใกล้ๆเนาะ นี่เลยค่ะ